พายุฟ้า คลื่นคม คุกคาม เดือน ลับยามแผ่นดิน มืดมน ดาวศรัทธา ยังส่องแสงเบื้องบน ปลุก หัวใจ ปลุกคนอยู่ ไม่ไหว คอยเยาะเย้ย ทุกข์ยากขวากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทาย
วันนี้ดิฉัน ออกมาพูด ด้วยความเป็นกังวล เรื่อง ที่เกิดขึ้นกับเยาวชนและไม่ค่อยกังวลกับพวกคนแก่โดยเฉพาะทหารแก่ๆมันมีประโยคที่เขาบอกว่า ทหารแก่เนี่ย จะไม่ตายแต่มันจะ ในภาษาอังกฤษก็ว่า fade away คือค่อยๆจางหายไป แต่คำนี้ใช้ไม่ได้กับประยุทธ์จันทร์โอชา นะเพราะนั้นดิฉันมองสถานการณ์ในขณะนี้ ประหนึ่งว่าเป็นสงคราม ระหว่างทหารแก่ ที่ไม่ยอมแพ้ กับเยาวชน คือเป็นทหารแก่ๆแต่สู้กับเด็กอ่ะประมาณนั้น สงครามที่ ไม่มีการยอมแพ้ ระหว่างทหารแก่ กับเยาวชน ในหนึ่ง มันเกิดเป็นสงครามขึ้นได้ยังไง ทหารแก่ๆนั้นน่ะมีแต่จะต้องจางหายไป ก็คือหมดบทบาทไปในประวัติศาสตร์ไม่ว่าคุณจะเป็น คนที่มีวีรกรรมขนาดไหนไม่ว่าคุณจะเป็น นายพลแม็กอาเธอร์ นะไม่ว่าจะเป็นซึ่งเขาจะพูดสิ่งเหล่านี้ นะไม่ว่าจะเป็นนายพลที่ยิ่งใหญ่อะไรในประวัติศาสตร์ แต่ว่าทหารแก่ เกียรติภูมิก็คือการสู้รบ ไม่มีทหารแก่คนไหนที่มีเกียรติภูมิในฐานะนักปกครอง แต่นี่มันเป็นหนึ่งสงครามที่เกิดขึ้นแล้วในขณะนี้ ในด้านของทหารแก่ ที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เมื่อเกษียณ ใกล้เกษียณนะฮะก่อนเกษียณเนี่ย ทำการรัฐประหาร จนกระทั่งทำให้ประเทศไทยย่อยยับมาจนถึงขนาดนี้ แล้วก็อยู่ต่อ ถ้าเราไปเทียบกับทหารแก่รุ่นก่อนๆไม่ว่าจะเป็นยุค จอมพลสฤษดิ์พลเอกเปรมหรือกระทั่งจอมพลป.ดังนั้นดูแล้วความพยายาม ในการที่จะยืนอยู่แน่นอนอาจจะเทียบกับจอมพลป.อาจจะนานสักหน่อย แต่ว่าจอมพลป.เนี่ยมันอยู่ในบริบทที่แตกต่างกัน เขาสืบต่อมาจากคณะราษฎร นะแล้วก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ถ้าเราจะเทียบเราควรจะเทียบกับ ในยุคจอมพลสฤษดิ์พลเอกเปรม มากกว่า นะเมื่อเทียบกับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอกเปรมบอก8 ปีพอแล้ว และเป็นคนที่ไม่ได้สร้างปัญหาให้กับสังคมมาก เท่ากับที่พลเอกประยุทธ์ทำอยู่ในขณะนี้ ซึ่งจริงๆเป็นประวัติศาสตร์อันใกล้ที่น่าจะเรียนรู้ นะหรือแม้กระทั่งพลเอกเกรียงศักดิ์ ชมนันท์ซึ่ง แม้จะเข้ามามีส่วนในการเมืองการปกครอง แต่ก็รู้จักคำว่าพอแล้ว เมื่อเข้ามาอยู่ในเวทีรัฐสภาเพราะนั้นเรียนอยากจะให้ เรียนรู้จาก พลเอกเปรม แล้วก็พลเอกเกรียงศักดิ์ นี่คือสิ่งที่ อยากจะบอก กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะว่าในขณะนี้เนี่ยก็ด้วยความที่มีความรู้สึกว่า รัฐสภาก็ทำอะไรไม่ได้ คือเตรียมไว้พร้อมไปหมดแล้ว รัฐสภาก็ทำอะไรไม่ได้นอกรัฐสภาก็ทำอะไรไม่ได้ กำลังจะตั้งพรรคใหม่ ซึ่งอาจจะให้ปลัดชิงหรือใครก็ตอนนี้ก็มีข่าวออกมาแต่ดังที่เดียนได้บอกว่าอย่าไปหลงว่า จะมีปัญหาอะไร ก็คือ ถือว่ามีหลายพรรคแต่อยู่ฟากเดียวกัน อยู่ ในทีมคณะใหญ่เดียวกัน ดิฉันไม่ได้คิด ว่า พลเอกประยุทธ์ กับพลเอกประวิตร จะต้องเข้ามา ทะเลาะเบาะแว้งห้ำหั่นกัน แต่ไม่คิดอย่างนั้นเพราะว่าเขา มีผลประโยชน์และมีกรรมที่ต้องรับร่วมกัน นะทั้งกรรมดีกรรมร้ายเนี่ยเขามีร่วมกันอยู่ ดังนั้นเนี่ยยังไง มันก็จะต้องไปด้วยกัน ถึงแม้ว่าอาจจะมีความคิดแตกต่างกันบ้างก็ตาม นะเขาจะต้องไปด้วยกัน3 ปอ แต่ว่าท่วงทำนอง ขณะนี้เนี่ยของพลเอกประยุทธ์มันทำให้เกิด ประหนึ่งสงครามกับเยาวชน ในส่วนเยาวชนที่เป็นปัญญาชน จะเป็นเด็กมัธยมหรือว่าจนกระทั่งกำลังเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยถูกข้อหา112ถูก ข้อหา116นะข้อหาร้ายแรงต่างๆเนี่ยและไม่ให้ประกันตัวเนี่ย เป็นอันมากส่วนที่ประกันตัวไปก็มีข้อแม้มากมาย ประหนึ่งเหมือนกับติดกำไรเอาไว้ นะอันนั้นหมายความว่า ใช้วิธีการ นะทางกฎหมาย จัดการกับเยาวชนที่เป็นปัญญาชนอย่างที่เรียกว่า ไม่เลือกหน้า ซึ่งโชคดี ที่ในยุคนี้ดิฉันยังต้องขอบคุณซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือกองทุนราษฎรประสงค์จะเป็นอาจารย์ชลิตา หรือจะเป็นคุณไอดา ที่ได้ช่วยประกันตัว ไม่ว่าจะเป็นเยาวชน ที่เป็นปัญญาชนหรือเยาวชนที่เป็นกลุ่มจะเป็นกลุ่มทะลุแก๊สหรือกลุ่มอิสระต่างๆนะเขาไม่ได้เรียนอยู่ในมหาลัย อยู่ทำงานอิสระ หรือว่ายังเรียนอาชีวะ หรือยังเรียนมัธยมอยู่ตามท้องถนน กองทุนราษฎรประสงค์ก็ได้ช่วยดูแลหา มิฉะนั้นแล้วเนี่ยเด็กๆจะยากลำบากมาก ก็เพราะว่าจับแหลก ในส่วนของการใช้กฎหมาย แล้วก็ ไม่มีท่าทีว่าจะปล่อยไม่ว่าจะเป็น คุณอานนท์ไม่ว่าจะเป็นเพนกวิน ไม่ว่าทั้งสองคนนี้จะได้รับรางวัลอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นไผ่ นะหรือไม่ว่าจะเป็นไม้ นะแต่ว่าปรากฏว่าการต่อสู้ของเยาวชนไม่ได้หยุดนิ่ง ในช่วงที่เยาวชนที่เป็นปัญญาชนชะลอ ก็เกิดเยาวชนที่ไม่ใช่เป็นปัญญาชน ก็ไม่ยอมแพ้ นั้นจึงได้บอกว่ามันเป็นสงครามที่ ไม่ยอมแพ้ ระหว่างทหารแก่ กับ เยาวชน ในขณะนี้เนี่ย เยาวชนซึ่งอาจจะเป็นกลุ่ม ทะลุแก๊สหรือว่าไม่ใช่ก็ได้ นะก็เป็นกลุ่มเยาวชนอิสระจำนวนหนึ่ง ที่ออกมา แล้วก็ไม่ได้มีการจัดตั้งไม่มีกลุ่มที่แน่นอนดังที่ดิฉันได้เคยบอกว่า กลุ่มเยาวชนเหล่านี้เนี่ยล้วนเป็นลูกหลาน ของมวลชนพื้นฐาน ล้วนเป็นเยาวชนที่อนาคตน่าเป็นห่วงที่สุด เขาไม่ใช่ชนชั้นกลาง เพียงแค่เขาได้อยู่ นะทำงานอาชีพ ที่มีรายได้เพียงพอ นะในอนาคตอาจจะเป็นช่างฝีมือ มีระดับหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นอนาคตที่น่าภาคภูมิใจแล้ว แต่ปรากฏว่าจริงๆ เขามีความยากลำบากทางเศรษฐกิจ ปัญหา การติดเชื้อโควิดและความยากลำบากเศรษฐกิจคือถูกกดทับ ทั้งการเมืองเศรษฐกิจและสังคม อย่างต่ำเตี้ยเรี่ยดิน ยิ่งกว่าเยาวชนที่เป็นปัญญาชน ดังนั้นลักษณะต่อสู้จึงมีอยู่สูง สิ่งที่ทหารแก่ทำ ก็คือ จัดการให้ ตำรวจ นะตอนนี้ใช้ตำรวจแต่ไม่รู้ว่ามีทหารปนกันอยู่ด้วยหรือเปล่า ไปจัดการในการปราบและจับทุกวัน วันละ 20-30 คน 20-30 คน คือพูดตรงๆว่ามันหลายร้อยแล้ว แล้วก็ดังที่เดนได้บอกว่ามันมีอายุ10 ขวบ 12 อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะ มีมากมาย ถามว่าทหารแก่เนี่ย จะมาสู้รบ กับเยาวชน ที่เป็นลูกหลานของคน เรียกว่าคนในส่วนล่างของสังคม คุณคิดยังไง คุณลองคิดดูว่าถ้าคุณเป็นทหารที่ปลดเกษียณไปเนี่ย คุณจะมองไม่เป็นแบบนี้ จะมองไม่เป็นแบบนี้แน่นอน นะก็คือ คุณมารบกับเด็กทำไม แล้วคุณคิดว่าที่เด็กออกมาเนี่ย เขาจะมากวนเมืองเหรอเขาบอกแล้วว่าเขาจะมาไล่ คือเขาต้องการชีวิตที่ดีกว่า แต่เขาพบแล้วว่าผ่านการทำรัฐประหาร ผ่านการบริหารประเทศมาเนี่ยทั้งหมด7-8 ปีจะเข้า8 ปีเนี่ย มันทำให้ประเทศเนี่ยลงสู่หุบเหวหายนะรวมทั้งอนาคตของพวกเขา เดนเคยบอกแล้วว่านี่ไม่ใช่ การก่อกวนนะนี่เป็น ลักษณะ นะการประท้วงทางการเมืองแต่ดังที่กล่าวแล้ว เขาไม่ใช่ปัญญาชนเขาจะมาพูดปราศัย เขาก็ไม่ใช่ ดังนั้นสิ่งที่เขาทำได้ก็คือแสดงออกถึงความไม่พึงพอใจและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปราบปรามอย่างรุนแรงอย่างไม่มีเหตุผล เช่น คุณไม่ยิงด้วยกระสุนปืน จริง แบบที่คุณทำกับเสื้อแดง แต่ก็คุณยิงด้วยกระสุนยาง แล้วก็การใช้แก๊สน้ำตา ผู้สื่อข่าวเนี่ยสามารถเก็บมาให้ได้ทุกวัน นะว่าไอ้ปลอกกระสุนเหล่านี้เนี่ยมันเป็นยังไง เพราะนั้นฉันอยากจะ ถามว่า คิดยังไงที่จะมาทำสงคราม กับเยาวชนลูกหลาน นะทั้งปัญญาชน ทั้ง ลูกหลานเยาวชน ในส่วนที่พ่อแม่เขา ยากลำบากมาก ถึงที่สุด คือ ถ้าคุณจะบอกว่าคุณเป็นคนดีคุณมาทำเพื่อชาติบ้านเมือง มันฟังไม่ขึ้น คือเอาคนธรรมดาไม่ต้องมีการเมืองอะไรอ่ะ คือพูดตรงๆว่าผู้ใหญ่แล้วมีทั้งอาวุธมีทั้งอะไรแล้วมารังแกเด็ก มันทำได้ไหมต่อให้เด็ก ทำอะไรที่ไม่ถูกต้อง แต่นี่มาด้วยการเมืองนะ เยาวชนเข้ามาด้วยการเมืองแต่คุณปราบ นะไม่ได้ใช้ท่วงทำนองหรือไม่ได้ใช้ทัศนะทางการเมืองเลย คุณทำประหนึ่งเขาเป็นอาชญากร หรือเป็น โจรผู้ร้ายและต้องจัดการอย่างรุนแรง เพราะฉะนั้นคุณปราบโดยไม่มีทัศนะทางการเมือง แต่เยาวชนที่เข้ามาเนี่ยต่อสู้เนี่ย เขามีทัศนะทางการเมือง มันเรียกว่าในทางความคิดแล้วเนี่ย ไอคนที่เป็นคนแก่เนี่ย มันสู้เด็กไม่ได้เลยนะ เอาความคิดก่อน ความคิดของคนแก่หรือของ ทหารแก่ หรือรัฐบาลชุดนี้เนี่ย ต้องการจะปราบ ไม่ให้มีการประท้วง นะ ไม่ต้องการให้มีการประท้วงใช้ทุกอย่างกฎหมายพรกฉุกเฉินใช้สารพัดแล้วรวมทั้งข้อหากระทั่งข้อหา112แบบไม่เลือกเลย มันเป็นทัศนะของการกวาดล้างคนที่เห็นต่าง ไม่ได้สนใจว่าเขาเป็นเยาวชน จะเป็นปัญญาชนหรืออะไรก็ตาม อันนี้มันเป็นทัศนะแบบ ผู้ปกครองที่ ไร้คุณธรรม ไร้ทัศนะทางการเมือง ในทัศนะของดิฉันนะ แล้วก็ จะว่าไร้วิสัยทัศน์ทางการเมืองอันนั้นยังว่าเป็นประโยชน์ แต่ว่า ในทัศนะของดิฉันนะมันเป็นการทำ เพื่อรักษาอำนาจ ของผู้เฒ่า หรือคนแก่เหล่านี้ รักษาอำนาจผมไม่ออก ผมจะแคนดิเดตนายกต่อ ทำไมจะเป็นอะไร นะต้องไปด้วยกันสินะคุยกับคนไม่ได้ก็คุยกับวัวคุยกับอะไรไปตามเรื่องอะไรแบบนี้นะมันเป็นทัศนะที่ไม่ให้เกียรติประชาชนต้องการแต่รักษาอำนาจ คือไม่มีทัศนะทางการเมืองเลยปราบผู้เห็นต่าง นะเป็นทัศนะแบบ เผด็จการอำนาจนิยม นะที่จัดการกับผู้เห็นต่างประหนึ่งอาชญากร แม้เขาจะเป็นเยาวชนก็ตาม แต่ในส่วนของฝั่งเยาวชน เขาใช้ทัศนะทางการเมืองล้วนๆยอมยากลำบากยอมเสียสละติดคุกติดตารางเขาออกมาเนี่ย นะการเรียนก็ลำบากจะสอบจะเสิร์ฟอะไรก็ไม่ได้ แล้วในขณะที่ผู้ที่มาปราบนั้นได้เบี้ยเลี้ยงนะ หรือว่ายังรักษาการเป็นนายกรัฐมนตรีนะมีผลประโยชน์หมดแต่ผู้ประท้วงนี่ถามว่าได้ผลประโยชน์อะไร แปลว่าอะไรก็แปลว่าเขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเองในขณะที่ผู้รักษาอำนาจนั้นทำเพื่อตัวเองและคณะของตัวเอง หรือนายของตัวเอง ไม่รู้ว่านายชั้นไหนไปนับเอา ตั้งแต่ชั้นล่างจนถึงชั้นบน ไล่ไปเรื่อยๆในระบบอุปถัมภ์ แต่เยาวชนนั้นเนี่ยถามว่าเขาทำเพื่อตัวเองไหมไม่ใช่ เขามีนายไหมไม่มีอย่าไปใส่ความว่ามีพรรคการเมืองอะไรหรือมีใครมาหนุนหลัง เขาเลยไปแล้วค่ะ เขาเลยไปแล้วดังนั้นในทางความคิดเนี่ย และในทางผลประโยชน์นั้นเนี่ย ทหารแก่นี่แพ้เด็ก เพราะว่าเด็กเนี่ยหรือเยาวชนเหล่านี้เนี่ย หรือประชาชนที่มาร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยเขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง ไม่ได้ทำให้เพื่อตัวเองมีความร่ำรวยมีตำแหน่งมี เกียรติยศไม่ใช่เลย มี คือแค่นี้ก็แพ้กันแล้ว ก็แพ้กันแล้วยังมาถึงวิธีการอีก ขณะนี้อาจจะดูเหมือนกับว่า กลุ่มเยาวชนส่วนหนึ่งเนี่ย ก็อาจจะดูเหมือนกับว่า น่าเป็นห่วงมีการตอบโต้ นะมีการตอบโต้โดยการเผานู่นเผานี่ อะไรต่างๆเหล่านี้นะ ซึ่งแน่นอน ในฝั่งของ ทหารแก่ ทั้งหลายหรือผู้รักษาอำนาจก็อาจจะมองว่านี่พวกนี้ใช้ความรุนแรง ก็ เขาถูกกระทำด้วยความรุนแรง ทั้งติดคุกติดตาราง และเขาก็ไม่ได้มีอาวุธ แบบผู้ที่มาปราบปราม อย่างที่ เราก็ต้องเข้าใจว่าการตอบโต้ของปัญญาชนคือการ พูด การโจมตีการอธิบายเหตุผล นะเพื่อที่จะ ประณาม แต่การตอบโต้ของกลุ่ม บางส่วน ที่เป็นมวลชนพื้นฐาน เขาไม่สามารถจะออกมาประณาม หรือไม่มีเสียงที่ออกมาทางสื่อได้ เขาก็แสดงออกแบบที่เห็นนี่แหละ ถามว่า แล้วมันจะจบตรงไหน นะจะจบตรงไหนเยาวชนเขาต้องการให้ สงครามอันนี้เนี่ยจบลงด้วย หยุดการสืบทอดอำนาจ แต่ว่า ทหารแก่ ต้องการให้พวกนี้เนี่ยเลิกกลับบ้าน และผมยังมีอำนาจต่อ ไม่มีความชื่นชมอันใดเลย ถ้าแม้กระทั่งคุณปราบคุณคิดว่าคุณได้เกียรติยศงั้นเหรอที่คุณปราบเด็กได้ แค่ วิธีคิดแค่วิสัยทัศน์แค่ผลประโยชน์คุณก็แพ้เด็กแล้ว แล้วคุณหวังว่า คุณจะรบกับเด็กไปจนถึงอายุเท่าไหร่ขณะนี้12ขวบก็มี10ขวบก็มี แล้วอนาคตมันเป็นของเยาวชน ทั้งหมดแม้กระทั่งพรรคการเมืองทุกวันนี้ถ้าไม่ปรับตัว ให้ทันกับ ทัศนะของเยาวชนคนรุ่น Generation Y Z เนี่ย ก็อย่าหวังว่าจะเติบโตได้ ดังนั้นในทัศนะของดิฉันเนี่ยสงครามที่ไม่ยอมแพ้ ระหว่างคนแก่กับ เยาวชน คนแก่ไม่ยอมแพ้ เยาวชน ไม่ยอมแพ้แต่ถามว่าแล้วใครจะชนะ ตอบง่ายเลย ก็คือ อนาคต เยาวชนคืออนาคตทหารแก่ ไม่ตายก็ต้องจางหายไป แบบที่แมคคาเธอร์พูดนะคะ